สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคาถาสุนทรีวาณีเทพแห่งปัญญาบารมี สวดสามจบเก้าจบ จะบังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จ ท่องแล้วจะทำให้เรามีสติปัญญาดีนั่นเองค่ะนะ ทำให้เราเหมือนอารมณ์ดีค่ะ นะ เป็นคาถาพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าที่ทิ้งไว้นะ ให้ลูกให้หลานได้สวดนะ แล้วทำให้เราอารมณ์ดีนั่นเองค่ะนะ มุนินทาวนัมพุชาคัมภวะสุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง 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 ขาเหน็บกินแล้ว ขอโทษทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่ากฎแรงดูดให้ฟังทีนี้
แล้วก็ซื้อให้หมดแล้วเหรอ
ในความเป็นจริง ในการในการค้าขายทั่วไป ถ้าใครที่กำลังประสบ เหตุการณ์แบบนี้อยู่ เช่น ค้าขาย ก็อาจจะไม่ได้ขายดีขายปังเหมือนแต่ก่อน เพราะว่าอะไร ให้เอาจิตมาอยู่ที่ปัจจุบัน อดีตทิ้งไปและอยู่กับวันนี้ ตื่นเช้ามา ตั้งจิตอธิษฐาน ให้อยู่กับปัจจุบัน ขอให้ขายดีขายปัง เช่น เราจะอธิษฐานได้เกินตัวไม่ได้ เช่น เราเคยขายได้ วันละเท่านี้ เท่านี้
พอ
เราจะอยากได้เท่านี้ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าอยากได้เยอะกว่านั้นต้องออกมาสร้างตัวตน บนโลกออนไลน์ เช่น คุณเคยขายได้ สองพัน สามพัน ต่อวัน จะเอาเป็นหมื่น จะเอาเป็นแสน มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนๆ มันต้อง ลูกๆทุกคน ต้องออกมาสร้างตัวตน ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆ จะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ เราต้องเอาตัวเองออกมาโซเชียลด้วย มันถึงจะได้ยอดขายเยอะ พี่นิดนะ ไปเคยติดตามเพื่อนคนหนึ่งใน ไปเห็นเขาด้วยบังเอิญ ขายน้ำนะ จากที่ ขายไม่ค่อยดีอ่ะ เอาตัวเองออกมาโซเชียลอ่ะ คนมาจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้มาอุดหนุนอ่ะ จนไม่พอขายอ่ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายทุกคน
ไปหาแม่มึง
การที่เรากว่าจะสร้างตัวตนติด มันก็ดีกว่าเราไม่ทำ
เกลียดปัญหาพวกมึงแล้ว แก้ปัญหาทุกวันทุกวัน
อะไรลูก
เจ็บคอ
กินยาหรือยังกินยาแก้อักเสบเดี๋ยวมันก็หายค่ะแบ่งบุญให้โอแบ่งบุญให้นะขอสาธุ
เจ็บคอ มันมันแสบคอ แล้วคันคอ
วันแต่ละวันแม่ง
เป็นอย่างนี้แหละมนุษย์เราเกิดมามันก็เป็นนั่นเป็นนี่กินน้ำไม่เยอะแล้วกินยาหรือยังกินยาอักเสบเดี๋ยวก็หาย
อุ๊ย
เดี๋ยวอมยาไปคนเราต้องสร้างอุสมบูรณ์ขนาดแม่เป็นแม่ยังอดทนเอา เข้าใจไหมลูก ไปนอนไปกินยาแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยขนาดแม่เป็นเนี่ยเขาจริงๆแล้วอ่ะ เนื้อสัตว์มันกินน้อยลงเนี่ยสุขภาพกินเยอะไขมันเยอะเนี่ยก็เลยเจ็บเนี่ยเห็นไหมอ้วนแบบนี้ก็ไม่ดีแม่อย่างลดน้ำหนักเลยเนี่ย
คัน
กินเยอะเกินก็ไม่ดี
แม่ ไปไหม
สุขภาพร่างกาย ไม่ไปไม่ได้ก็จะปิดเทอมนะไปกินยาอีกไป
ไม่ไหว
มากแต่บ้านมีเสียงหนึ่งมีเสียงคนเดียว
คันไม่ไหว
อย่าเสียงดังมากมันเจ็บคอเข้าใจไหม
มันไม่ไหวมันแสบคอคันคอ
ไปเลยไปเอาอมยาแล้วก็นอนไปจะพาไปนอนแล้วไปไปแล้วพี่น้อง
ไม่มียา
ไป